อะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งเนาะ
Okay. Yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ที่ได้รับชมอยู่ณตอนนี้ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง พี เค House Studio นะครับ กับผม Mister Pk ในรายการ Mister Pk Review นะครับ ครับ รายการ Mister Pk Review นะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็ผมจะพาทุกท่านนะครับ มารีวิวไอ้ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมได้ทำการเพิ่งสั่งซื้อมาเลยนะครับ นั่นก็คือจักรยานนั่นเองนะครับ จักรยานเสือหมอบนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าราคาถูกมากนะครับ ถูกมากจริงๆ ส่วนเขาบอกว่าจักรยานรุ่นนี้เสือหมอบรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นจักรยานที่ถูกแล้วก็คุณภาพดีนะครับ ส่วนคุณภาพนี้ผมยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง เพราะว่าเพิ่งได้เห็นพร้อมกันกับท่านผู้ชมเลยนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นะครับ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดแล้วก็ราคาแล้วก็ที่อยู่ในกล่องเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปแล้วครับ let's go โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะนี่แกะดูให้จัดๆเลย นี่แกะดูให้จัดเลยนะครับว่า สิ่งที่อยู่ข้างในนี้เป็นยังไงนะครับ ลักษณะการแพ็คของเป็นยังไงนะครับ นี่ครับแน่ๆอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลังจากที่เราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมได้ทำการสั่งซื้อมานะครับ ก็ทางอ่า Lazada นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวที่แถมอะไรมานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยไปแกะดูนะครับต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวตัว body แล้วก็ตัวอะไรต่างๆของจักรยานตัวนี้นะครับโอเคนะครับหนึ่งสองสามอ่านี่นะครับ นี่คือหน้าตาของตัวจักรยานที่เราได้ทำการสั่งซื้อมานะครับนี่ครับ ลักษณะของการแพ็คของก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันด้วยปึ๊บอ่า จักรยานรุ่นนี้นะครับเป็นจักรยานรุ่นกอริลล่านะครับตัวนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นโครงเหล็กแต่ว่าจะมีตัว บางบางบางชิ้นส่วนเป็นอลลอยนะครับ เนี่ยพวก พวกตะเกียบหน้านะครับเป็นอลลอยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเบาะนะครับตัวโครงข้างหลัง อ่าจริงๆด้วยนี่ครับ เบาะนะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าเป็นอลลอยนะครับเป็นตัวนี้ นะครับไม่ใช่เหล็กนะ ไม่ใช่เหล็ก แล้วก็ตัวนี้เป็น ขาปั่นนะครับ ขาถีบนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สายรัดนะครับมี เคเบิลไทนะครับรัดอย่างดีนะครับตัว โครงนะครับก็อาจจะมี รอยขีดข่วนนิดนึงนะครับจากการขนส่งนะครับแต่ก็ สมราคาดีนะครับ อ่าโอเคนะครับหลังจากที่เราได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลักษณะนะครับของจักรยานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่า จักรยานรุ่นนี้นะครับยี่ห้อ กอริล่าไบค์นะครับก็คือจักรยานรุ่นกอริล่านั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นจักรยานที่สวยงามแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับสำหรับในเรื่องของ ราคาเสือหมอบนะครับตัวนี้อยู่ที่ราคาที่ สามพันห้าร้ ร้อย ห้าสิบ บาทนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ส่วนในเรื่องของอา ภาพรวมๆนะครับ อบอกว่าจักรยานรุ่นนี้น่าใช้ไหมนะครับ ก็ผมก็เพิ่งประกอบเสร็จยังไม่ได้ทำการทดลองถีบดู แล้วก็ต้องไปทำการตั้งค่าเบรกอะไรทุกอย่างก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของอ เสือหมอบนะครับ ตัวนี้นะครับแฮนด์ตัวนี้จะ โผล่ออกมาเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ไม่เหมือนกันกับตัวที่ผมเคยใช้นะครับ ก็คือตัวตัวนั้นนะครับ ก็คือตัว ที เอ็กซ์ นะครับ รูปร่างรูปทรงก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนี้จะโผล่ออกมายาวหน่อยนะครับ ส่วนในเรื่องของเบรกเนี่ยนะครับ ก็จะมีแค่จุดเดียว แต่ของผมมันจะมีอยู่ที่สองจุดนะครับ ก็คือตรง ตรงตรงด้านกลางด้วยเนี่ยครับ ตรงกลางตรงนี้ด้วยนะ นี่ครับ ตรงนี้ มันมีอยู่สองชุดนะครับ ชุดชุดบนกับชุดล่างนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในภาพรวมกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นโครง Endurance นะครับ ก็คือเป็นโครงโค้งนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ เขาเรียกว่า ในเรื่องของการตก ตกหลุมหรือว่าพื้นไม่ไม่ไม่เรียบนะครับ ก็จะทำให้มีการยืดหยุ่นของตัวโครงนะครับ เสร็จแล้วก็ มาอยู่ดูที่ด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังเนี่ยนะครับ ตัว อของ เกียร์นะครับ ชุดเกียร์เนี่ยก็จะเป็นของ อะไรเนี่ย H H M E N G นะครับ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ส่วนในเรื่องของชุดเกียร์เนี่ยก็ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด speed นะครับ จานหน้าสามนะครับ จานหลังเจ็ดนะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ส่วนในเรื่องของ ยางนะครับ ยางก็ เป็นยางใหม่นะครับ เป็นยางใหม่ ส่วนกรอบล้อเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นกรอบล้อแข็งเลยนะครับ สวยงามนะครับ ชื่อว่ากอริลล่าเลย นะครับ ส่วนตัวโครงเนี่ย โครงเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก อ่า มีแค่อัลลอยแค่ตัวนี้ นี่ครับ อ่า โครง อ่านี้ก็เหล็กครับ เหล็กเหล็ก อัลลอยมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นี่ ลักษณะของ ความสวยงามก็บอกได้เลยว่าสวยงาม นะครับสำหรับราคานี้นะ ราคานี้ก็ถือว่าสวยงามเลยส่วนในเรื่องของอตัว เบาะนะครับ เบาะก็จะออกมาทรง ทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ในเรื่องของ ตัวเบาะนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตั้งเบรกตั้งอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งเนาะ หืม ต้องไปปรับให้มันก่อน
อันนี้บอกเวลาเลี้ยวหัน
อันไหน
มันถูกขาไหม
ตัวไหน
เป็นยังไงวะ
ตัวไหนถูกขา
เวลาเลี้ยวหนีล้อ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
Okay. Yeah.
ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก พี เค House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.